أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันนี้มีหะดีษ วจนะคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมาฝากนะครับ ซึ่งเป็นหะดีษที่นะครับเราน่าจะศึกษาแล้วก็นำมาสู่การปฏิบัตินะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ หะดีษบทนี้นะครับรายงานจากท่านท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับซึ่งอยู่ในหนังสืออัสซิลซิละตุสซอฮีฮะห์ของเชคอัลบานีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับในสายรายงานอิสนาดุฮุซอฮีฮ์นะครับในสายรายงานที่ถูกต้อง ได้รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วะซิละตุรเราะฮิม นะครับการเชื่อมสัมพันธ์ทางเครือญาติ นะบินบิรวัลอิห์ซาน การเชื่อมสัมพันธ์ทางเครือญาติหมายถึงบินบิริ วัลอิห์ซานหมายถึงการทำความดี การทำดีนะครับต่อเครือญาติ ไม่สร้างความเดือดร้อนนะครับต่อเครือญาติ วะฮุสนุล วะฮุสนุลคุลุกิ และการมีมารยาทที่ดีงามนะครับการมีมารยาทที่ดีงามหมายถึง มุอามะละตุลคัลกิ บิอัฟฎอลิลอัคลาก หมายถึงการที่เราปฏิสัมพันธ์ นะครับกับผู้อื่น ด้วยมารยาทที่ดีงามด้วยคำพูดที่ดีงามด้วยนะครับการปฏิบัตินะครับที่ดีงามไม่สร้างความเดือดร้อนนะครับแก่ผู้อื่นต่อผู้อื่นนะครับถือว่าการมีมารยาทตามคำสอนของอิสลาม และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อไปว่าฮุสนุนจิวาร และการทำดีต่อเพื่อนบ้านนะครับและการทำดีต่อเพื่อนบ้าน ยูอัมมิราดิดดิยารวะยะซีดานิฟิลอามาร์ การทำความดีต่อเพื่อนบ้านหมายถึงนะครับการที่เราไม่สร้างความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้าน เพราะอิสลามนะครับได้ห้าม การที่เรานั้นจะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการปฏิบัตินะครับที่จะ สร้างความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้าน แต่อิสลามได้ส่งเสริมนะครับให้เราได้ อีซอลุนนัฟอะ นะครับให้เราได้สร้างประโยชน์ให้เราได้ให้ประโยชน์นะครับอิไลแก่เพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ทั้งสามประการนะครับหมายถึงซิละตุรเราะฮิม วะซิละตุรเราะฮิมแล้วก็วะฮุสนุลคุลุก วะ ฮุสนุลจิวารทั้งสามประการนี้ยุอัมมิราดิดดิยารหมายถึงว่าด้วยกับความบารอกะห์ด้วยกับความจำเริญ นะครับด้วยกับความดีงามนะครับด้วยกับการงานนะครับอัลอามัลุศศอลิฮ์ทั้งสามประการนี้นะครับมันจะเป็นเหตุ วะยะซีดานฟิลอามาร์มันจะเป็นเหตุให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เพิ่มพูนซึ่งอายุไข หมายถึงอายุไขของผู้ที่นำบรรดาการงานเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติของเขาอันเนื่องจากอะไรครับบินบารอกะฮ์ฟีฮาด้วยความบารอกะฮ์ด้วยความจำเริญอัลลอฮฺตะอาลายุวัฟฟิกุลลอฮุลิอามัลินค็อยรินกะซีร วะตออาต ซาตินฟัฎลิลอะซีม อวิซซิยาดะฮ์ฮะกีกะบิตัตวีลิลอุมร อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงเตาฟีกนะครับให้ นะครับผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งการงานเหล่านี้ได้กระทำสิ่งที่เป็นความดีงามการตออะห์การเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดจนพระองค์จะทรงเพิ่มพูนนะครับซิยาดะห์ นะเพิ่มพูนซึ่งอายุไข นะครับจาก หะดีษบทนี้ในการเพิ่มพูนอายุไข บรรดาอุลามะนะครับได้อธิบายเป็นสองทัศนะ ทัศนะที่หนึ่งได้กล่าวว่าการเพิ่มพูนอายุไข อันเนื่องจากนะครับด้วยกับการงานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวไว้ เป็นการเพิ่มพูนที่ กีนายะตุลอานินบารอกะฟิลอุมร เป็นการเพิ่มพูนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะเปรียบเปรย นะครับหมายถึง ชีวิตของเขาหลังจากที่เขาเป็นผู้ที่นะครับ เอ่อเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติติดต่อกับเครือญาติมีมารยาทที่ดีงามประดับประดาตัวเองให้มีมารยาทที่ดีงามตลอดจนทำความดีต่อเพื่อนบ้านเป็นเหตุทำให้ชีวิตของเขานั้นนะครับมีความจำเริญ มีความจำเริญมีความบารอกะห์ในการใช้ชีวิตอัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มพูนความดีงามต่างๆนะครับนี่คือความหมายวะยะซีดานฟิลอามาร์อัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มพูนซึ่งอายุไข ทัศนะที่สองนะครับจากบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าคือการซิยาดะฮ์ฮะกีกียะห์ คือการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มพูนซึ่งอายุไขของเขาอย่างแท้จริง นะครับ อายุไขของเขาจะถูกเพิ่ม นะครับด้วยกับความดีด้วยกับการงานเหล่านี้ ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายนะครับจากหะดีษวันนี้นะครับเป็น นะเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายนะครับจะต้องฝึกฝนนะครับในการปฏิบัติคุณงามความดีตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้แนะนำไว้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ผมและพี่น้องนะครับจะได้นำหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปสู่การปฏิบัตินะครับอะกูกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบิน ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์